ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1056 ตอน ในย่ามหลวงปู่มีอะไร ทำไมถึงหนักมาก ต่อจากคลิปที่แล้วที่เฮียตีเดินตามรับใช้หลวงปู่ ชนิดเฉียดโดนจับ เฉียดโดนสกรัม เพราะว่าปู่ไปนอนไสยาสน์กลางสี่แยกวงสว่าง ต้องหามหลวงปู่มาบนทางเท้า แต่แล้วปู่ก็กระโดดลงไปในบ่อน้ำพุของทางห้างบิ๊กซี แล้วก็วักน้ำสาดคนที่เดินไปมาจนเปียก บางคนถึงขนาดด่าปู่ แม้กระทั่งตำรวจจราจร ก็ยังด่าหลวงปู่ แต่พอปู่ขึ้นมาจากบ่อน้ำพุ จีวรไม่เปียก จราจรท่านนั้นถึงกลับต้องทรุดตัวลงกราบเท้าหลวงปู่ และปู่ยังไปสร้างวีรกรรมหยิบเข่งกล้วยที่ยังไม่ได้เปิด ปู่เปิดเองแล้วก็เอากล้วยแจกชาวบ้าน นี่เป็นการทำให้เฮียตีเห็น แล้วเหตุการณ์ต่อไป เมื่อเฮียตีกลับมาถึงวัดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เรามารับฟังไปกันพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้พี่พอถึงกุฏิผมวางไอ้เนี่ย วางไอ้ย่ามบอกหลวงพ่อเลยหลวงพ่อไม่เอาแล้วนะ
ฮะ ฮะ
หลวงพ่อขำ เหมือนหลวงพ่อเขารู้ว่าเหมือนเขารู้ว่าไปไหนมาเนี่ยเหมือนเขารู้ว่า
ฮะ
แต่หัวเราะก็ไม่มีว่าไอ้ติ๊ดเอ้ย จะหัวเราะเหมือนหัวเราะเยาะเราอ่ะไอ้เราก็เหนื่อยแสนเหนื่อยนะโอ้ปะทะแทบจะทุกอย่าง
อืม อืม อืม
อ๋อแล้วเดี๋ยวผมลืมเล่าไอ้เรื่องนี้ให้ฟังในขณะที่ไปเนี่ย
ครับ
ไปกันเนี่ยไอ้ที่เราแบกมาเนี่ยเป็นย่ามแก
เออ เออ
ซึ่งมันมีความหนักมาก
เหรอ
ขากลับมาเนี่ย ผมก็สงสัยว่ามันหนักเลย ก็มันถึงหน้าซอยสวัยอ่ะ
อืม
มันจะมีป้ายรถเมล์สมัยก่อนป้ายรถเมล์จะมีที่นั่ง
ครับ
ผมก็หนักมากโอ้โหมันหนักจริงๆอะพี่ผมคนแข็งแรงมากนะมันหนักมากอ่ะ
เหรอ อ๋อ อืม
ผมก็วาง กูแบกอะไรมาวะเนี่ยอยากรู้อ่ะก็ลูดซิปออก
อืม
ปรากฏว่าข้างในนั้นอ่ะมีพวกทหารอ่ะไอ้พวกสนามอ่ะ
มี อ๋อแกจะไว้ขุดหลุมกัน
หนึ่งอัน แล้วนอกนั้นที่เห็นคือไอ้หินที่อยู่ในน้ำตกไอ้ที่เป็นก้อนๆอ่ะ
อืมอืม
ไอ้ที่เรามาถูขี้ไคลอ่ะ
อืม
เต็มนั่นน่ะ ผมก็เขี่ยๆดูนะมันก็มีแต่หิน
อ๋อ อืม
สรุปแล้วที่ให้เราแบกมาเนี่ยมันมีหินกับไอ้พวกอันเดียวเนี่ยนะ
อืม พวกทหารที่พับได้
ใช่ใช่ที่พับได้นั่นแหละนั่นแหละพวกสนามนั่นแหละผมก็นึกในใจ
อืมอืมอืม
พ่อนะให้มารับใช้คือให้มาแบกหินกับไอ้พวกอันนี้อันเดียวเนี่ยนะ
<laughs>
เราก็ลูดเสร็จก็แบกต่อไป
อืม
เดินมานิดเดียว ท่านก็ดึงย่ามจากที่เราคล้องคอหนักๆก็ดึงยกมือเดียวเหมือนเบาๆอ่ะ
อืม
แล้วตรงนั้นมีผู้หญิงนั่งอยู่สองคนเป็นเด็กคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่คน
อืม อืม
ท่านก็เอา ย่ามเนี่ยแล้วท่านก็เปิดท่านเอามือล้วงลงไปแล้วก็หยิบ มาให้เด็กกับผู้หญิงเนี่ยคนละอัน
หินเหรอ
ซึ่งตอนที่ส่งไม่ใช่หินเป็นเหรียญ
เหรอ เป็นเหรียญ
เป็นเหรียญพระเราเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไร แกหยิบจากในย่าม เปิดย่ามปั๊บแกก็หยิบส่งให้เลย เราก็ชะโงกหน้าไปเอ้า
อืม
เป็นเหรียญนี่หว่า
อืม
แล้วก็เอาย่ามมาส่งให้เรา เราก็เอาหัวเสือกคล้องเข้าไป ก็เดินเดินเดิน เมื่อกี้มันเป็นเหรียญหรอวะ
อืม
เราก็แบกไปก็ลูดไปดูมันก็เป็นก้อนหินอยู่นั่น
อืม อืม
ก็ลูด นี่ไปหยิบมาจากไหนวะนึกในใจนะ
อืม
จนกระทั่งเดินขากลับเดินมาถึงหน้าวัดทองมันก็มีป้ายรถเมล์
อืม
ทีนี้แกก็ฟ้าย่ามอีกแล้ววางที่โต๊ะที่คนเขานั่งโดยสารเขาจะนั่งรอนะนั่งรอรถเมล์
อืมอืมอืม อืม
ไอ้นี่มีสองคนอีกเหมือนกันเป็นผู้ชายคนผู้หญิงคนแกก็ล้วงไว้ในย่ามหยิบให้คนละเหรียญซึ่งผมในชะโงกหน้าไปดูเป็นเหรียญแน่นอนอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเหรียญพระอะไรไม่รู้
อืม อืม
แล้วแกก็รูดซิปแล้วก็ส่งคืนเรา เราก็แบกเดินมาจนกระทั่งถึงในวัด
อืม
ก็
อืม
พ่อไม่ไหวแล้วนะ
อืม
พ่อถึงได้หัวเราะกาก
<laughs>
โอ้ ให้แบกอะไรก็ไม่ให้ให้แบกหินกับพวกเนี่ยโอ้โธ่
อืม อืม
แกก็ยิ่งหัวเราะขำใหญ่เลยหลวงพ่อยิ่งขำใหญ่เลย
<chuckles>
แล้วอยู่ๆแกก็ไปคุยกันสองคนแล้วแกก็
อืม อืม หัวเราะกัน
แบบหลวงปู่สวงเนี่ยหันมามองผมโทษนะพี่ไม่ได้ว่านะเหมือนลิงอ่ะเหมือนตาลิงอ่ะ
ครับ อ๋อ
หันมามองแบบนั้นเหมือนลิงใช้สายตาเหมือนมันกำลังกินอะไรอยู่สมมุตินะเหมือนลิงกำลังกินอะไรอยู่แล้วเราเดินเข้าไปใกล้ๆมันจะมองหลอกแหลกหลอกแหลกหลอกแหลก
อืม อืม อืม
หลวงปู่มองอย่างนั้นเลย
อืม
แต่หลวงพ่อก็หัวเราะแล้วสักประเดี๋ยวพอหลวงพ่อหัวเราะแกก็เอามือปิดปากแกหัวเราะ
<chuckles>
ไอ้เราก็
อืม
ก็เลยพูดหลวงพ่อ ให้คนอื่นไปนะไม่ไปแล้วนะ
อืม
แต่ในใจเราก็นึกว่าหลวงปู่เนี่ยแปลก
ยังข้องใจนะฮะ
ยังข้องใจอยู่
อืม
ก็เลยถามหลวงพ่อพ่อ จริงๆอ่ะ แกเอาเหรียญให้เขาไปเอามาอยู่ในย่ามมันแกก็พูดเนี่ยแล้วถ้าผมไม่เอาจะได้ไหม
อืม
แกก็เราเองก็ไปเอาดูดิ
อืม
เราก็ไปนั่งคุกเข่าปู่ขอเหรียญเนี่ย หยิบมาเป็นก้อนหินเลย <laughs> ผมไม่เอาอีกเลย
เหรอ อ้าว ฮะ อ่ะแล้วเรา
หยิบก้อนหินส่งให้
แล้วเก็บไว้ไหมก้อนหินนั่นน่ะ
ไม่เก็บเลย
ว้าโอ้น่าเสียดายอ่ะโอ้
ไม่เอาด้วย โธ่
เออ
พี่
ฮะ
ก้อนหินจะเอาไว้ทำไม
เอาจะมือผ่านมือปู่อ่ะ
ผมไม่รู้อะแต่ผมไม่เอาอ่ะผมบอกขอเหรียญหนึ่ง จะหยิบก้อนหินมา
อืม
ผมก็เลยไม่เอาหัวเราะแทบตาย
<laughs> แหม่
หลวงพ่อนี่ขำแล้วขำอีกเลยโอ้โหเราก็เลย
ไม่แน่พอหยิบก้อนหินกลับไปบ้านนะเปิดอีกสักวันสองวันนะเป็นทองคำก็ได้ไม่แน่
ไม่รู้อะผมโมโหร้อนก็ร้อนรีบอาบน้ำใหญ่เลยโอ้ยร้อน
อืม
หันมาอีกทีพี่ตอนที่ไปอ่ะคนไม่เยอะนะ
อืม
ไปถึงวัดอ่ะพอผมอาบน้ำเสร็จผมเปิดประตูออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เดินมาที่หลวงพ่อนั่งอยู่
เออ ครับ
โอ้โหพี่เอ้ยไม่มีรูจะเดินเลย
เออคนมาเต็มหมดเลย
ไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้มันมาจากไหนกัน
อ๋อที่เราไปพูดไว้มาหาหลวงพ่อสร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
นั่นน่ะเลยเป็นอะไรที่มันอธิบายไม่ได้นี่คือเห็นมาแค่นั้นนอกนั้นก็มีครั้งหนึ่งอ่ะคนเอาเงินถวาย300,000
300,000เลยเหรอ
300,000เลยครับใส่พานถวายเลย
โอ้โหเขาทำอะไรคนเนี้ย
ผมไม่รู้อ่ะแต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาอ่ะได้โชคได้ลาภจากหลวงปู่มา เขาถวาย300,000แล้วแต่หลวงปู่จะเอาไปทำอะไร
อืม
ก็ปรากฏว่า ในขณะที่ส่งถวายเงินเสร็จท่านก็โอ้โหดีใจดึงคือ300,000เนี่ย100,000มันก็จะหนึ่งมัดแล้วมีไอ้ที่มัดมา
อืมใช่ใช่
เป็นเหมือนกับไปเบิกธนาคารมันมีที่รัดอ่ะ
ของ อืมอืมอืม
ท่านดึงออกมาอันหนึ่งแล้วท่านก็ดึงไอ้ที่รัดเนี่ยออกไอ้ที่เป็นพลาสติกคาดไว้นะ
อืมอืม
ท่านดึงออกมาปั๊บท่านคลี่โอ้ยท่านเอาหน้าซุก ดีใจ
หลวงปู่สวงเหรอ
ครับหลวงปู่สวงเอาแบงค์อ่ะ
อืม
เอาแบงค์ที่เหมือนพัดไอ้ที่พัดจีนไอ้ที่ผู้หญิงก็ใช้กันอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ลักษณะแบบนั้นอ่ะ
อืมอืม
แล้วท่านก็เอาหน้าไปซุกโอ้ยดีใจ พอสักแป๊บเดียวเผลอท่านเคลี้ยงออกไปอ่ะ
อืม
ว่อนเลยอ่ะ
อืม
พี่เข้าใจอารมณ์คนถวายไหม
อืมอืมอืม
เงิน100,000น่ะปลิวว่อนออกไป
อืม
ฟ้าอันที่สอง
แค่ปึ้งเดียวไม่ใช่ปึ้งแรกนะ
ปึ้งแรกนี่ปึ้งที่สองนี่คว้าอีกทำท่าเดิมอีกทำหน้าซุกอีก
อืม
แต่ทีนี้รวบ แล้วเอามือข้างเดียวเคลี้ยงแบงค์ไปอันนั้นออกไปนอกหน้าต่าง คนนี่โอ้โหยังหนอนเลยแย่งกัน ไอ้เจ้าของเนี่ยนั่งหมดอะไรตายอยากไอ้ปึ้งที่สองเนี่ยเห็นอาการรู้เลยหมดอะไรตายอยากคว้าปึกที่สามอีก เที่ยวนี้ไม่ซุกเนี่ย
อืม
เคลี้ยงไว้ทั้งปึกเลย
โอ้โห
ไอ้เจ้าของเงินพี่มองภาพออกไหมมองอารมณ์ออกไหม
ใช่ใช่
มันนึกเสียดายอ่ะ
อืม
ดูก็รู้เลยคือนั่งหมดอะไรแต่อยากอ่ะ แต่หลวงปู่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
อืมอุตส่าห์ถวายแล้วอืม
อยู่ๆหลวงปู่เอามือไปจกในกระเป๋าน่ะ แล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไอ้นี่ก็ดูกระเป๋าพอดูกระเป๋าว่ามันก้มลงแบบก้มลงกราบปั๊บมันไปเลยมันเอามือปิดกระเป๋าไปเลยนะ หลังจากนั้นมาประมาณสัก
เสียดาย คงเสียดายแล้วคง
ไม่เสียดายแล้วดีใจ
ใช่คงเสียดายหลวงปู่เลยให้ไงเนี่ยใส่กระเป๋าไว้ให้
ปรากฏว่าหลังจากนั้นมาอีกเกือบ20 วันมันมา นำเงินมาถวายหลวงปู่3 ล้าน
โอ้โห
บอกหลวงปู่อยู่ที่ไหนช่วยพาไปทีคนคนนี้อยู่ซอยประชา
เออตัวซอยลงไม้เหรอ
ใช่ครับนั่นน่ะพอหลังจากนั้นน่ะมันก็ถามว่าใครไปบ้านละลมได้เพราะผมบอกว่าแกอยู่บ้านละลม
อืม
มันมาไม่เจอหลวงปู่ไง
อ๋อหลวงปู่กลับแล้ว
มันก็จะเอาเงินถวายใช่แต่มันถวายหลวงพ่อไว้ต่างหากแล้ว ถวายเยอะอ่ะ
อืม
เป็น มันห่อมาก็น่าจะ ไม่หลักแสนก็หลักล้านอ่ะ ถวายหลวงพ่อเนี่ย แล้วมันก็ บอกนัดวันไว้ว่าให้พาไปที
ครับ
พอถึงวันมันเอารถบัสมา2 คันคันแรกบรรทุกคน
เหรอ อืม
ระดับ คือเบาะ40 กว่าเบาะแค่นั้นเองที่คนมีคนนั่งอยู่ประมาณ40
อืม
กว่าคน
อืม
ส่วนอีกคันหนึ่ง ข้างหลังมันเปิดได้เหมือนรถเวลาเขาไปทำกงต้งกงเต็กอะไรกันอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันเปิดข้างหลังได้ปรากฏว่าข้างในนั้นน่ะ มีเหมือนเครื่องกฐินทุกอย่าง
เออ
จานชามแก้วเขียง แล้วก็องค์กฐินอันหนึ่งแล้วข้างหลังที่เหลือต่อจากนั้นจักรยาน100
อืม
คัน
โอ้โห
ถอด เอาไปให้ที่บ้านละลม
อืม
เอาไปแจกเด็กบ้านละลม
อืม
ที่ลองคิดดู นี่เท่าที่เห็นมีเท่านี้
อ๋อเฮียตีเป็นคนพาไปเหรอไง
ก็ผมให้คนอีกคนหนึ่งไปก็คือลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยแต่ผมไม่ได้ไปแต่ผมให้ข้อมูลว่าหลวงปู่เนี่ยอยู่ที่บ้านละลมศรีสะเกษ
อ๋อ อืมอืมอืม
เขาก็ให้ไปแต่ผมไม่ได้ไปเพราะผมต้องรับใช้หลวงพ่อผมไม่ไปอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เพราะถ้าผมไปไม่มีใครรับใช้หลวงพ่อเขายังให้เงินผม10,000นะ
เหรอ
ลืมเล่าให้ฟังเขาให้ออกมา10,000เขาบอกขอบคุณมากนะพี่อุตส่าห์บอก
อืม
แล้วตอนหลังเขาบอกเขาอยู่ซอยประชาเขาพาผมไปอ่ะ
อืม อืม ครับ
ผมก็นั่งรถไปกับเขาบอกบ้านผมอยู่เนี่ยนะเข้าไปดูโอ้โหปรากฏว่ารูปสีน้ำมันใหญ่เท่าองค์จริง
เออ
กลางบ้านเลย
ลูกหลวงปู่สวงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ แล้วเขาก็เอารูปหลวงพ่อสร้อยเช่าจากวัดไปเอาไปติด
อืม
เป็นรูปใหญ่อ่ะเอาไปติดคู่กัน นี่เลยเป็นที่มาที่ไปว่าคนในซอยประชารู้จักหลวงปู่สวงรู้จักหลวงพ่อสร้อยแทบจะทุกหลังคาเรือน
อืมใช่
ระดับเศรษฐีทั้งนั้น
เหรียญของหลวงพ่อสร้อยมีอะไรบ้างของเฮียตีอะ
ผมมีทุกอย่าง
เหรอ แล้วเป็นของหลวงปู่สวงมีไหม
ไม่มีเลย
มี อ๋อเหรอ
มีแต่รูปถ่ายหลวงพ่อกับหลวงปู่
เป็นชัดไหมภาพชัดไหมฮะ
ก็เป็นภาพห้อยคอขนาดนิ้วครึ่ง
อ๋อเป็นภาพเล็กๆก็เหรอฮะ
ใช่แล้วมีเกศาใส่เกศาหลวงปู่
หลวงปู่สวงกับหลวงพ่อสร้อยหรือเกศาใครฮะ
เกศาหลวงปู่สวง
โอ้สุดยอดแล้วนั่นนะ
ของผมนี่พี่ไม่ต้องถามว่าได้มาอย่างไงอธิบายให้ฟังชัดเจน
อืม
หลวงพ่อสร้อยปงผมหลวงปู่สวง
อืม
ผมเป็นคนเอา
ถือพระ
กล่องพลาสติกใส่น้ำ
สิ่งของต่างๆของหลวงปู่ ไม่ว่าจะเป็นเส้นผม เล็บ ฉี่อึ เครื่องนุ่งห่มต่างๆของหลวงปู่ ล้วนแล้วแต่เป็นของสิริมงคล ด้วยประการทั้งปวง ในคลิปหน้าเราจะมาฟังว่า เส้นผมของหลวงปู่สวงสร้างอภินิหารอะไร ให้เฮียตีได้เห็นอีกอิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ